ทำ Reel ค่ะ ไปให้เต็ม อย่าหยุดแค่ตรงนี้ อุ๊ย ทุกคนต้องหันนะ ปิ๊งปุงปังปิ๊งทั้งผมทั้งหน้าทั้งปากทั้งอะไรทุกอย่างคือ maximum น่ารักอ่ะ วันนี้ค่ะ episode นี้เนี่ยฮิตมากๆตอนนี้คือทุกคนก็อยู่บ้านแล้วไม่มีอะไรทำก็คือทำ Reel ค่ะ หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยทำ Reel แบบเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมาเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดทำยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาลองเล่นไปด้วยกันนะคะคริสก็อยู่บ้านเหมือนกันแล้วก็จะเปลี่ยนลุคไปหลายๆลุคดูซิว่ามันจะยากง่ายแค่ไหนไม่ใช่เรื่องง่ายเธอแต่มันเป็นเรื่องสนุก ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชุด 2 มาแล้วชุด 2 ก็คือว่าจากชุดอยู่บ้านเมื่อกี้นี้ตอนนี้เราก็จะมันมาแบบ business นิดนึงนะคะก็คือมีการรัดผมเติมอายไลเนอร์อ่ะเรามาลองทำ Reel กันต่อเลยค่ะอุตส่าห์แต่งตัวแล้วค่ะถ่ายแค่ Reel อย่างเดียวมันก็จะแบบว่าเปลืองพลังงานในการแบบแต่งเพิ่มชุดนี้ขึ้นมาเราจะไปถ่ายภาพนิ่งด้วยค่ะมุมต่างๆของบ้านเราเนี่ยก็สามารถหามุมที่แบบเราจะถ่ายได้นั่นนู่นนี่แต่ชุดนี้พอมันเป็น business ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ดิฉันก็คิดว่าแค่การเปลี่ยนชุดเปลี่ยนผมมันไม่ complete ค่ะมันจะต้องมีอีกหนึ่งอย่างกลิ่นของเราน้ำหอมของเราต้องมาไปให้เต็มอย่าหยุดแค่ตรงนี้ไปค่ะไปหามุมกันมุมนี้คือแบบว่าเป็นสีที่แบบว่าน่าจะเข้ากับชุดเราอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกมามุมนี้ก่อนอื่นก็คือเราต้องรู้ก่อนนะว่ากล้องเราจะอยู่ตรงไหนใช่ไหมถ้ากล้องเราจะอยู่ตรงนี้นั่งทางไหนให้แบบว่าขายาวนั่นนี่นู่นคำนวณดูของฉันคำนวณแล้วเมื่อกี้นี้มุมนี้น่าจะอยู่เกรซช่วยถ่ายพี่หน่อยมุมนี้เอาขายาวแบบสุด เดี๋ยวเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าการแปลงโฉมเฉยๆมันยังไม่ complete เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันขอไปหยิบน้ำหอมก่อนจะได้ complete น้ำหอมอันแรกนะคะที่จะแนะนำเพื่อให้ลุคนี้ complete นะคะลุคนี้ก็คือจะเป็นลุคแบบว่าผู้หญิงแบบมั่นใจประสบความสำเร็จเป็น working woman เดินออกจากบ้านแล้วแบบว่ามั่นใจสวยน่าค้นหาอันนี้เป็น CEDP นะคะก็จะเป็นสีนี้แล้วก็
กลิ่นเขาเป็นยังไงนะ
มันหอมใช้ได้ทุกวันน่ะน้องไม่ได้ฉุนเกินไปแล้วก็ไม่ได้รุนแรงเกินไปแต่ว่าถ้าฉีดน้ำหอมแล้วเดินออกจากลิฟต์อุ๊ยทุกคนต้องหันนะนี่คืออันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องฉีดโชว์ เพียงนิดเดียวจะบอกว่าคุ้มมากเพราะว่าใช้เพียงแค่นิดเดียวขอถ่ายรูปพร้อมกับขวดหน่อยได้ไหมคะเพิ่มลุคนี้ขายาวนะขายาวเหมือนเดิม ถ่ายภาพเสร็จแล้วคนดูบอกว่าแต่หนูยังไม่ได้เป็น working woman หนูไม่ได้ต้องการประสบความสำเร็จอะไรมากมายหนูอยากจะเป็นแบบว่าคุณหนูแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยมีเป็นรุ่นนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบว่าใส่ขึ้นมาหน่อยแบบ floral floral นี่ค่ะสีชมพูก็คือเป็นคุณหนูเลยอยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะน่ารักอ่ะ
น่ารัก
โอเคค่ะชุดที่2นะคะมาในชุดสีแดงทั้งหมดเลยเพื่อความแตกต่างจากชุดที่1นะชุดนี้เนี่ยก็เพิ่มความเซ็กซี่แล้วก็เป็นผู้หญิงมั่นใจเหมือนเดิมแล้วก็น่าค้นหาเหมือนเดิมค่ะซิพาซิโอเน่นะคะแนะนำอ่ะเพื่อความ complete ของเราแนะนำกลิ่นนี้ค่ะเป็นกลิ่นแบบว่า original ตัวจริงของเขาเลยถามว่ากลิ่นเป็นยังไงฉันต้องฉีดเพื่อความ complete ของชุดอันนี้มันก็จะไม่เหมือนอันเมื่อกี้นะอันนี้จะเพิ่มความเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงฉันรู้แล้ววันไหนต้องไปยืนหน้าห้องประชุมยืนหน้าห้องประชุมแล้วก็เป็นแบบว่า PowerPoint นะคะอันนี้นะคะที่คริสทำมานะคะเป็นแบบงานขาย
ได้มาก ดูได้มาก
ได้มากเพิ่มความ elegant sexy คืออันเนี้ยคือพอมันไม่ฉุนมากอะมันจะไม่ตะโกนว่าแบบมองฉันสิมองฉันสิแต่เหมือนเดิมคือซิพาซิโอเน่เนี่ยทั้งหมดทุกตัวบอกเลยว่าเดินผ่านหันอ่ะมาถ่าย reel กันต่อดีกว่าเดี๋ยวไปถ่ายภาพนิ่งด้วย ตอนนี้นะคะ reel ของเราใกล้เสร็จแล้วนะคะเหลือลุคสุดท้ายอีกหนึ่งลุคเท่านั้นนะคะซึ่งการแต่งหน้าทำผมเปลี่ยนชุดเนี่ยเป็นเรื่องสนุกนะขอให้เป็นเรื่องสนุกของทุกคนเดี๋ยวไปดูลุคสุดท้ายกันค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แบบเหมือนคลายเครียดไปด้วยนะเหมือนแบบเปลี่ยนลุคไปอะไรไป
ถูกต้องไม่ต้องเสื้อผ้าใหม่ก็ได้นะเสื้อผ้าที่เรามีอยู่ในตู้ mix and match ใหม่ก็ได้แล้วก็ปิ้งปุ้งปังปิ้งอะไรของเราไป
เออแล้วเราก็เติมความหอม
อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะชุดสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาพร้อมกับน้ำหอมที่มันแบบว่าเข้ากับชุดมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกเดี๋ยวมาแนะนำไปค่ะ โอเคค่ะชุดสุดท้ายนะคะก็จะเป็นชุดที่แบบว่า maximum คือทั้งผมทั้งหน้าทั้งปากทั้งอะไรทุกอย่างคือ maximum ซึ่งอันนี้เราก็คือเหมือนไปงานเลยเนาะฉันก็เลยขอแนะนำค่ะอันนี้เป็นกลิ่นที่จะมาบอกนะคะคือ Si Passione Intense Intense เนี่ยทำไมถึงเลือกใช้อันนี้คืออย่างที่บอกนะคะว่ากลิ่นทุกกลิ่นเนี่ยคือหอมหมดเลยแล้วก็น่าค้นหาเซ็กซี่ดูเป็นผู้หญิงแบบว่าประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เนี่ยอยากจะใช้ Intense เลยเพราะว่าลุคนี้เนี่ยเหมือนแบบเราไปงานไปรับรางวัลไปงานแต่งงาน
แกรมมาก
Si Passione เนี่ย Intense คือจุดเด่นของเขากลิ่นมันจะติดทนนานกว่าซึ่งถ้าถามเรื่องกลิ่นเนี่ยหอมทุกอันอยู่แล้วอยากให้ทุกคนได้มาลองดมกลิ่นเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถสั่งออนไลน์ไปซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ทำได้ทุกอย่างแต่ Intense จำไว้ว่ากลิ่นติดทนนานแล้วก็สำหรับงานที่เราต้องการเพิ่มความพิเศษนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะอ่ะจุดสังเกตมันเหมือนกันหมดเลยอะค่ะพี่คริสทำยังไงดี
พิเศษ
Si Passione ปกติเนี่ยก็จะเป็นขวดที่ด้านล่างเห็นไหมคะเป็นกระจกใสแบบนี้นะขวดแก้วแต่ Intense จะแดงไปหมดทั้งอันเลยแตกต่างกันแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคริสก็มา mix and match แล้วก็เปลี่ยนชุดอยู่ที่บ้านทำ Reel ให้มีกิจกรรมสนุกๆที่บ้านกันนะคะ รวมไปถึงการแนะนำการแต่งตัวให้ complete แบบสุดๆ ก็คือ เราจะต้องมีกลิ่นที่ติดตัวไปให้เซ็กซี่เย้ายวนน่าค้นหา ดูเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีความมั่นใจ แต่ไม่ต้องงงนะ คือจริงๆ น้ำหอมซีของ Giorgio Armani เนี่ยมีทั้งหมดจำไว้ว่ามี 2 ตระกูล คืออันแรกก็เป็น Sì Passione ก็จะเป็น Intense แล้วก็แบบปกตินะคะ เสร็จแล้วก็จะมี Sì EDP ก็จะมี Intense แล้วก็แบบว่าที่มัน floral ขึ้นก็คือมีกลิ่นแบบว่าหอมแบลที่เราคุยกันไปว่าแบบเออคุณหนูขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบตัวไหนแล้วก็ถนัดแบบไหนเนี่ยก็ลองไปเลือกกลิ่นน้ำหอมดูนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูผลงานของ Real กันดีกว่า
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.